ผัดมะเขือยาวใส่หมูจ้า ผัดมะเขือยาวใส่หมู บวบผัดไข่ค่ะ บวบผัดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวสวยร้อนๆจ้าพี่น้องข้าวสวยฮ้อนๆ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับข้าวคั่วคือเก่าจ้าข้าวคั่วก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกับข้าวสู่ลุงป้าน้าอากินกันจ้าไปเบิ่งเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นกันเลยเด้อจ้าว่าแม่น้องวุ้นสิมาเฮ็ดอีหยังสู่พี่น้องลุงป้าน้าอากินค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า พี่น้องจ้า จ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสิผัดมะเขือยาวเด้อค่ะเด้อนี่ผัดมะเขือยาวเนาะจ้าเนาะนี่ตัวนี้ค่ะ ผัดมะเขือยาวใส่หมูเนาะค่ะเนาะผัดมะเขือยาวจ้ะเมนูที่สองก็สิเป็นผัดบวบใส่ไข่เด้อจ้าเด้ออันนี้สิเป็นผัดบวบใส่ไข่แม่น้องวุ้นก็ได้เตรียมไว้ทุกอย่างเลยเนาะค่ะเนาะกระเทียมก็ได้โขลกไว้เรียบร้อยแล้วบวบก็ล้างฝานล้างหั่นเรียบร้อยก็สิมีบวบกระเทียมเนาะค่ะต้นหอมผักชีไว้โรยหน้าให้สวยงามแม่น้องวุ้นสิใส่มะเขือเทศนำเด้อจ้าเด้อก็สิมีไข่เด้อพี่น้องจ้าทางนี้เป็นผัดมะเขือยาวก็สิมีหมูบดแล้วก็เครื่องผัดมันก็สิมีพริกกระเทียมเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นมะเขือยาวล้างทำความสะอาดหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้าพี่น้องจ้าทางนั้นก็สิเป็นเครื่องปรุงต่างๆนะจ้าเนาะไปลงมือทำด้วยกันเลยจ้าสำหรับผัดมะเขือยาวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กับผัดบวบใส่ไข่จ้าไปค่ะ จ้าพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นสิลงมือเฮ็ดเมนูแรกก่อนเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสิผัดบวบใส่ไข่ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าผัดบวบใส่ไข่จ้ามาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปจ้าพี่น้องจ้า ใส่น้ำมันลงไปแล้วเราก็สิใส่ไอ้ กระเทียมเลยค่ะเด้อกระเทียมลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะผัดกระเทียมให้หอมจ้ะพี่น้องจ้า กระเทียมเหลียงหอมแล้วแม่น้องวุ้นสิใส่ไข่ลงไปเลยเด้อจ้าเด้อ สูตรแม่น้องวุ้นเด้อจ้านี่ผัดไข่ให้สุกค่ะ ผัดไข่ไปเรื่อยจนไข่สุกค่ะ ไข่เริ่มสุกแล้วเราจะใส่บวบลงไปเลยนะคะนี่ใส่บวบลงไปเลยจ้า นี่ค่ะผัดบักบวบให้สุกเลยจ้า ตกพี่น้องเอา ผัดให้บักบวบจนสุกเขาจังปรุงเด้อค่ะเด้อผัดจนบวบสุกแล้วเราค่อยปรุงนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวรอบวบสุกจักน้อยเฮาจังปรุงเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นกับผัดบวบจนสุกแล้วเฮาก็สิมาเริ่มปรุงเลยเด้อค่ะเด้อแม่น้องวุ้นสิใส่มะเขือเทศลงไปก่อนจ้าให้สีสันมันสวยงามเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาล1ช้อนเนาะค่ะเนาะ รสดีค่ะ ผงชูรสจ้า ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะบัดนี้ นี่ค่ะผัดบวบของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อจ้ะผัดบวบของแม่น้องวุ้น ผัดบวบใส่ไข่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่น้องวุ้นก็สิใส่ต้นหอมผักชีเพื่อความสวยงามจ้ะ ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะพี่น้องนี่ ง่ายๆค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเลยค่ะ พี่น้องจ้า พี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็สิตักใส่จานเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งเมนูค่ะสำหรับผัดบวบใส่ไข่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดเมนูที่สองกันเลยจ้า พี่น้องจ้าเมนูก็สิมาเฮ็ดเมนูที่สองเลยเด้อจ้าเด้อเมนูที่สองของเราก็คือผัดมะเขือยาวใส่หมูเนาะจ้าเนาะแม่น้องวุ้นก็สิใส่ น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วแม่น้องวุ้นสิใส่พริกกระเทียมที่เฮาตำไว้ลงไปเด้อจ้า นี่ ผัดให้หอมค่ะ ผัดพริกกระเทียมจนหอมแม่น้องวุ้นสิใส่หมูบดลงไปจ้า <coughs> กินแห้งพี่น้องใส่หมูบดลงไปเลยจ้า ผัดหมูให้สุกค่ะ จ้าหมูเริ่มสุกแล้วแม่น้องวุ้นสิใส่มะเขือยาวลงไปได้เด้อจ้าเด้อ ว้าบพี่น้อง นี่ค่ะเราก็สิผัดมะเขือยาวจนสุกเลยจ้า อันนี้สูตรแม่น้องวุ้นนะคะ ใครจะทำตามก็ทำได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าผัดมะเขือยาวหมูบดเด้อนี่จ้า ผัดจนกว่ามะเขือสุกจ้าเราจังมาปรุงเนาะค่ะเนาะ ผัดไปเรื่อยๆจนว่าบักเขือสุกเด้อจ้าเด้อ จ้าพี่น้องจ้าบักเขือยาวของแม่น้องวุ้นก็เริ่มสุกแล้วแม่น้องวุ้นสิเริ่มปรุงแล้วเด้อจ้าบัดนี้ ผัดสุกเรียบร้อยแล้วค่ะเฮาก็สิมาเริ่มปรุงกันเลยจ้า แม่น้องวุ้นก็จะใส่น้ำตาลลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะน้ำตาลจ้า รสดีค่ะพี่น้องจ้า รสดีค่ะ ผงชูรสจ้ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำมันหอยค่ะพี่น้อง ปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็ผัดให้มันสุกให้มันเข้าเครื่องปรุงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้แหละค่ะสำหรับผัดมะเขือยาวใส่หมูบดเนาะค่ะเนาะสูตรแม่น้องวุ้นเด้อจ้านี่ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ้าผัดมะเขือยาวเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้าปรุงซิมได้ที่แล้วแม่น้องวุ้นก็สิใส่ใบมะกรูดลงไปให้หน้าตามันสวยงามเนาะค่ะเนาะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ ตักขึ้นใส่จานเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟเลยจ้าสำหรับผัดมะเขือยาวของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเราตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยจ้า ตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยจ้าพี่น้องจ้า ผัดมะเขือยาวเนาะค่ะเนาะนี่ ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าสูตรแม่น้องวุ้น <laughs> ทำตามได้ทุกเมนูจ้า แนะนำเมนูกันเข้ามาได้พร้อมเด้อจ้าเด้อ ค่ะ โอ้ยฮ้อนแล้วพี่น้อง นี่ค่ะตักใส่จานเรียบร้อยก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับผัดมะเขือยาวของแม่น้องวุ้นจ้ะเสร็จเรียบร้อยทั้งสองเมนูแล้วจ้ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกับข้าวกันเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้าสำหรับกับข้าวของแม่น้องวุ้นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็สิมีผัดมะเขือยาวหมูบดเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้าเนาะผัดมะเขือยาวหมูบดส่วนเมนูที่สองก็สิเป็นนี่จ้ะ ผัดบวบใส่ไข่เนาะค่ะเนาะนี่ก็สิเป็นแบบนี้จ้าหน้าตามันส่วนนี้ก็สิเป็นข้าวสวยฮ้อนๆพี่น้องจ้าหุงไว้แล้วเด้อนี่นี่เต็มหม้อหมูกุกอายห้วยๆคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับเมนูของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยทั้งสองเมนูเลยเนาะค่ะเนาะพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วจ้ะไปค่ะ จ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองเมนูแล้วเด้อค่ะเด้อก็สิเป็นผัดบวบใส่ไข่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ผัดมะเขือยาวใส่หมูบดเรียบร้อยแซ่บๆนำกันแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าส่วนผู้ใดอยากแนะนำเมนูเข้ามาก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเด้อจ้าว่าอยากให้แม่น้องวุ้นเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งอยากให้แม่น้องวุ้นเฮ็ดอีหยังสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าฝากไว้นำเด้อค่ะสันมักสันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 ง กด subscribe ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวนำแน่เด้อจ้าเด้อสำหรับวันนี้แม่วุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าไล่นาจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะ